ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 28 มกราคม 2566 นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทุกท่านเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้มาสายเด้อท่านผู้ชมมือคืนง่วงนอนอัดคลิปบ่ไหวเด้อจ้าเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะก่อนจะไปรับชมแนวทางฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำคือเก่าเนาะจ้าเนาะ ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เด้อจ้าเด้อจังสิบ่พลาดทุกคลิปเนาะจ้าเนาะ สำหรับสายน้อยเด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่จะสั่งครีมสบู่และกะยาสีฟัน สบู่เข้าแล้วเด้อจ้าเด้อ ชมพูเร่งขาวน้ำนมข้าวแล้วก็ส้มวิตซีนะคะท่านใดที่จะสั่งโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะที่เบอร์ 0926325513 เด้อจ้าเด้อ สบู่ยาสีฟัน และก็ครีมนะคะตอนนี้สินค้าพร้อมส่งมากๆแล้วนะจ๊ะเนาะ สำหรับผลฮานอยมือว่านี่ ดีใจกับทุกท่านเนาะจ๊ะเนาะ แอดมินดีใจกับทุกท่านเด้อจ้าเด้อที่ถือรางวัลเนาะจ้ะเนาะวิ่ง รูด เจาะไปที่6บอมมาเด้อจ้าเด้อ เขาเด่นหาเนาะจ้ะเนาะเจาะแตกไปที่59รอบฮานอยปกติเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ในตาราง3ตัวแตกเนาะจ้ะเนาะ403ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะเมื่อวานนี้3ตัวแตกเด้อจ้าเด้อ ถ้าจับทั้งหมดชุด3ตัวก็จะได้20คู่เด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยจับให้ทั้งหมดเลยถ้าเลขในตารางมา20คู่นั่นจังไดกับบ่พลาดคือเข่าแน่ๆคู่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่เกี่ยวเบิ่นหามเด้อจ้ะเด้อ สำหรับมื้อนี้มาตามกันต่อเนาะจ้ะเนาะอาจจะบ่เว้า หลายเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้เพราะว่าสายแล้วเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ 28 มกราคม 2566 เลขในตารางนะคะ 012 347 นะคะ เลขในตารางนะคะ ท่านใดที่จับเก่งจับแม่น เลขในตารางสามารถจับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อ ถ้าจับทั้งหมดก็จะได้15คู่นะจ๊ะเนาะ15คู่ เด่น0และ1นะคะ วิ่งรูด0นะคะมื้อนี้แอดมินเจาะไปให้ที่1วิ่ง1รูด1เด้อจ้าเด้อ6ชุดเด่น 0 1 2 1 3 1 4 1 7 1 และ 47 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นสำหรับ 6 ชุดเด่นที่แอดมินเจาะให้นั่น บางมือก็เข้าบางมือก็หลุดเด้อจ้าเด้อ แต่ที่บ่พลาดก็คือ เลขในตารางเนาะจ้ะเนาะเลขในตารางเข้าทุกวันเด้อจ้าเด้อ นานๆถึงจะหลุดนะคะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสินค้าทางร้านอุดหนุนทางร้านแอดมินเนาะจ้ะเนาะโทรเข้ามาสั่งได้เลยหรือว่าจะสอบถามก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0926325513 สำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีก็ทักมาเบอร์นี้เด้อจ้ะเด้อเบอร์เดียวกันกับเบอร์สั่งของเนาะจ้ะเนาะทักเพิ่มเพื่อนทักไลน์แจ้งแอดมินหนูน้อยว่าขอเข้ากลุ่มฟรีแล้วจ้ะเด้อแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ